คุณ หยุด
คุณมาได้ยังไง
ผม ทำไมคุณต้องหนีผมหรือเป็นเพราะคุณกำลังจะแต่งงาน
คุณรู้ได้ยังไง
ผมได้ยิน
ได้ยินก็ดี ทีหลังอย่าเข้าใกล้ฉันอีก
เรื่องแต่งงาน ผมรู้ว่าคุณถูกบังคับ
อย่ามารู้ดีกว่าฉัน
หรือว่าคุณเต็มใจ
ใช่ ฉันเต็มใจ
คุณเคยบอกว่า คุณรังเกียจพวกค้ายาอย่างผม
แล้วยังไง
แล้วทำไมคุณถึงไม่รังเกียจ คนที่คุณกำลังจะแต่งงานด้วย
คุณหมายความว่ายังไง
นี่คุณไม่รู้เหรอ ว่านายเนวินเป็นหัวหน้าขบวนการค้ายาเสพติด
คุณรู้ได้ยังไงว่านายเนวินเป็นพวกค้ายา
พี่ชายของคุณ ยืนยันเรื่องนี้ได้ นายเนวินคือโจรหน้าบาก ที่พี่ชายคุณกำลังล่าตัวอยู่ พี่ชายของคุณคือตำรวจ ส่วนคุณก็รังเกียจพวกค้ายาอย่างผมผมไม่เข้าใจ ทำไมคุณถึงกลืนน้ำลายตัวเอง หรือเป็นเพราะ ความรวย
ก็ใช่ คุณกับฉันไม่ได้เป็นอะไรกัน จะมายุ่งเรื่องนี้ทำไม
เราก็แค่เคยเจอกันไม่กี่ครั้ง ไม่รู้จักกัน ไม่ใช่เพื่อน แต่ไม่รู้ทำไมผมถึงสลัดคุณออกจากหัวใจไม่ได้สักที ผมขอโทษนะพี่
อย่ามาดูถูกฉันแบบนี้
นี่ไม่ใช่การดูถูก แต่นี่คือความรู้สึกที่ผมอยากจะบอกคุณ แล้วก็ต่อจากนี้ไป ผมจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของคุณอีก
ออกไปให้พ้นจากชีวิตฉัน ออกไปสิ
BugabooInter